ให้คุณแคทแนะนำชื่อกับท่านผู้ชมก่อนนะคะ
ชื่อยุทธนาครับ
อายุ
อายุ 47 ปีครับงานกลางคืนมา 25 ปี
โอ้โห
เมื่อก่อนนี้กินเหล้าอยู่กับ แสงสีเสียง แล้วก็ไม่ได้ดูแลสุขภาพ มารู้ตัวอีกทีก็เป็นเบาหวาน
โอ้
อาการเริ่มแรกก็จะ ตาพร่ามองอะไรไม่ค่อยเห็น พอตอนเช้าเราจะออกไปทำงานก็รู้สึกว่าท้องเสียฉับพลัน
อืม
แล้วก็ หน้ามืดจะเป็นลมไปร้านนวดให้เพื่อนนวดแล้วก็อ้วกออกมา
อืม
แล้วก็เพื่อนก็พาส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลพัทยา
อืม
นอนพัทยาได้เกือบ 3-4 วันหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
พอตรวจปุ๊บก็เจอว่าเป็นเบาหวานเลยนะคะพอเป็นเบาหวานปุ๊บเนี่ยก็ทานยามาต่อเนื่องไหมคะ
ใช่ ทานยามาต่อเนื่อง
ทานยามาต่อเนื่องระยะเวลาตั้งแต่เป็นเบาหวานจนกระทั่งมาเป็นไตวายเนี่ยค่ะ ระยะเวลากี่ปีคะ
จะได้เกือบ2 ปีนะครับ
อ๋อก็คือตรวจเจอเบาหวานตอน2 ปีแรกนะคะหลังจากนั้นก็ทานยามาต่อเนื่อง
ใช่ ต่อเนื่อง
แล้วก็มาตรวจพบว่าคุณแคทเป็นไตวายแบบเฉียบพลัน
เป็นไตวายแบบฉับพลัน
อ๋อค่ะอาการที่เป็นไต
อาการตอนแรก
อืม
หน้ามืดเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็น็อกที่ตลาดนัดแถวบ้าน
ค่ะ
น็อกแม่แบบ พวกคนขาย
อืม
อาหารอะไรเงี้ยเขาก็เอายาดมมาให้
อืม
จนกลับไปอยู่บ้านได้สักพักก็คือดูแลสุขภาพทั่วไปหมอก็ให้ยามาทานเรื่อยๆแล้วเราร่างกายก็ไม่ค่อยดี พักผ่อนน้อยแล้วก็เกิดอาการน็อกที่บ้านอาการเดิมคือหน้ามืด
หน้ามืด
ก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอีกรอบนึงโรงพยาบาลบอกว่า เป็นไตวายฉับพลันก็น็อกไปประมาณ2 เดือนกว่า
โอ้แล้วช่วงที่คุณหมอบอกว่าเป็นไตวายฉับพลันเนี่ยค่ะเกิดในกระบวนการรักษาตรงนั้นคุณหมอทำอะไรกับคุณแคทบ้างคะ
ก็อยู่โรงพยาบาลได้ประมาณ3 เดือนกว่า
ในช่วงอยู่ที่ในช่วงที่อยู่ในโรงพยาบาล3 เดือนคุณหมอให้คุณแคทรักษาตัวแบบไหนมีการฟอกแบบไหนอะไรยังไง
ช่วงนั้นก็คือคุณหมอก็ให้เลือดให้นอนอยู่โรงพยาบาลเฉยๆให้เลือดแล้วก็ให้ยาเพราะมีไข้สู
อืม ค่ะ อืม
งอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็น้ำหนักก็ลด จาก 60 กว่าหรือ45
อืม
กิโล แล้วก็หมอก็นัดฟอกไตได้3 รอบ
ช่วงเวลาที่คุณแคทฟอกเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงคะตอนนั้น
หนาว
ค่ะทรมานมากไหมคะ
รู้สึกหนาวรู้สึกทรมานเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยก็จะหนาวแล้วก็เลือดก็จะซีดซีดแล้วนานมากกว่าจะหายแล้วก็กลับไปพักฟื้น
อืม
ที่บ้านเรานึกว่า เราตายไปแล้ว
อืม
เหมือนว่าเราไม่อยากอยู่แล้วแต่หมอก็บอกว่าเรายังอยู่นะยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
แต่กลับไปอยู่บ้านสักพักหนึ่งก็ไปพักฟื้นได้ประมาณ2 เดือนมาโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
แต่ก็เดินไม่ได้เลย
แล้ว อ๋อ
ติดเตียงเดินไม่ได้
หลังจากกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ยังติดเตียงเดินไม่ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่เดินไม่ได้ยังไม่มีแรงอ่ะ
ค่ะ
ต้องนั่งวีลแชร์
อืม
แล้วก็ฝึกเดินด้วย walker
ค่ะ
ฝึกเดินด้วย walker แล้วก็มาตรวจทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเพื่อรับยา
ค่ะ
ไปรับยาตลอดแล้วก็ดูอาการ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลายเดือน
ก็ยังต้องทานยาต่อเนื่องตลอด
ก็ยังต้องทานยาต่อเนื่องตลอด
ค่ะแล้วคุณแคทมารู้จักกับตัวดีไตได้ยังไงคะ
ทานยาตลอดชีวิต อ๋อพอดีว่าได้รู้จักกับ คุณต๋องคุณวีรวิทย์เพื่อนแนะนำ
รู้จักกับเพื่อนเพื่อนแนะนำวิธีทานของคุณแคททานยังไงคะถึงอาการดีขึ้นเร็วแบบนี้
ก็ทานวันละ2 เม็ดเช้าเย็นครับ
โอ้แค่นั้นเองนะคะซึ่งทำให้สุขภาพของคุณแคทดีขึ้นขนาดนี้เลยแล้วก็ยังควบคู่กับการทานยาโรงพยาบาลอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณแคทอยากจะฝากความมั่นใจอย่างไรกับคนที่กำลังมีอาการแบบนี้
ตัวนี้กินแล้วดีนะครับกินแล้วร่างกายสุขภาพดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นแล้วก็จากอาการทั่วๆไปที่เราได้มาสัมผัสมันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่เราก็กินยาควบคู่กับยาทางโรงพยาบาลด้วยนะครับหมอสั่ง
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแคทมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับขอบคุณมาก